ต่อไปน้องสีรับไว้เองค่ะ น้องสีรับไว้เองความเจ็บทุกอย่างจากมือเอาใหม่ใหม่ ป้ามันนันจมูก
โอ้ย
โอเค
อืม
น้องสีรับไว้เองค่ะ เว้ย เจียว น้องสีรับไว้เองความเจ็บ จากมือ จะเลิกหาวิธี ให้แพ้อยู่ไว้ กันแค่ฮะจะพามาจะเห็นยากเลยจากมือหนึ่ง ก้อนหินเกือบมี หัวใจ
ลูกต่อก็มาค่ะ หนูปิดประตูห้องน้ำดีๆค่ะ เดี๋ยวยุงออกมา
โอ้ไป
ปิดยัง
ยังไม่ปิด
ปิดดึงดึงมาดีๆค่ะ ดึงเยอะๆ ดึงแรงๆ โอเค
ทำอะไรครับเกียว
เด้ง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 น้องสีรับไว้เองใหม่ค่ะ
เข้ามา เก่งมาก
น้องสีรับไว้เองเอาใหม่ใหม่เลย น้องสีรับไว้เองความเจ็บ จะหักชามือนี้ จะเลิกหาวิธีรับมืออยู่ความให้แพ้อยู่ไว้ จะเป็นคนเข้มขันหารันผ่านมาจะเห็นมากมายจากมือ ก้อนหิน มีหัวใจ วันวันจะจะพูดจะได้ แพ้ แพ้
ไม่ได้ไม่เอาแผดมันจะตก
โนโน เออพี่ริตะเอาออกจากน้องค่ะ
เอาแผดออกลูกเอาแผดออก
แค่
โอ้ยโอ้ย
พี่
ไป
เอาเอา ไอแพด มา เดี๋ยวจะตก เร็วเร็วเร็วเอามาให้ป้าแอน ไม่
เอาใหม่ น้องสีรับไว้เองความเจ็บจากจากมือนี้ จะเริ่มหาวิธีรับมืออยู่ความให้แพ้อยู่ไว้ เพียงคนแค่แค่รันผ่านมาจะเฮ็ดยากไกล จากมือ ก้อนหิน มีหัวใจ
ไม่ตายค่ะ ไม่นอนยังไม่ตื่น
บ๊ายบาย
เป็นจั่งใดจ้า แม่แม่ตาฮักตาแพงบ่น้องนาริตะน้องโตเกียว ลูกไม้หล่นบ่ไกลต้นเนาะ ร้องเพลงว่อนว่อนอยู่ เทิงอ้ายเทิงน้อง <laughs> ลูกสาวพ่อบิ๊กแม่แพรว ลูกชายพ่อบิ๊กแม่แพรว ก็คือพ่อคือแม่ล่ะเนาะจ้ะ เป็นตาฮักตาแพงสาวบึงกาฬก็เอาคลิปความตาฮักของสองเต้ามาฝากแม่แม่จ้า